เอา
เดี๋ยวมันจะสับสนกัน
เอา
รัฐบาลไทย
แสดงว่า คลิปนี้
รัฐบาลไทยเนี่ยให้
ครับผม
ออกกำลังกายไปที่เลข6นะคุณโยม
เอาสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่17เนาะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่คุณโยม
เอาใจเย็นครับผม
ออกกำลังกายไปที่เลข6
เดี๋ยวครับ
เลข6เดี๋ยวก็แอดมินก็จดไว้ให้
<laughs> เอารัฐบาลไทยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะคนถามหลายกันด้วยพี่น้อง เนาะเดี๋ยวรัฐบาลไทยงวดวันที่17มกราคมครับผมยังไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับ
อันนี้จะเป็นช่องมหาเฮงที่แรกนะที่ปู่จะปล่อยแนวทางให้วันนี้
ครับผม เอา
ทีนี้ก็ จะให้แอดมินจดเนาะเพราะว่าวิ่ง6ไปแล้ว
ครับผม
ทีนี้ก็จะให้ชุดเดียวเอาไปวัดดวงเหมือนเดิม ชุดที่อาตมาจะ ให้วัดดวงก็คือ เลข เอาไปที่730ก็แล้วกัน
โอ้
730ชุดเดียว ส่วนข้างล่างเนี่ยอาตมาก็จะให้วัดดวงอีก ชุดหนึ่ง
ครับ
อันนี้ เป็นชุดบนชุดล่างหรือใครจะไปบนไปล่างได้หมดนะคุณโยม
ครับผม
ก็คือชุดล่างชุดหนึ่งก็คือ ชุดหมายเลข24นะ2442แค่นี้แหละคุณโยม
ล่าง
เนาะ
ล่าง24 42
ว่า
อ้าวอาจารย์ทำไมถึงให้วิ่ง6ล่ะ
ก็6ก็อยู่บนไงคุณโยม
ฮะ
6ก็อยู่ข้างบนไง730น่ะเฮ้ยไม่ใช่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ผิด630
630อ้าวผมก็ว่าอยู่เอาทำไมให้วิ่ง6ทำไมเป็น730เม็ดเดียว
ไปขอโทษโยมด้วยเพราะว่า ไปเผลอพูดไป
โอ้
ไม่ใช่7นะคุณโยม
<laughs> โอ้
เบอร์แล้ว
อ้าวแต่มันมา7จริงๆเหรออาจารย์ ฮะ
อะไรนะ
เผื่อมันมา7จริงๆเหรอทำไงล่ะนี่
เอาก็แล้วแต่คุณโยมให้คุณโยมจับไปอีกชุดหนึ่งก็ได้แหม นี่ก็ไม่ได้เยอะอะไร
เลขเผลอเนาะเลขเผลอเนาะ
เลขหลุดปาก
เลขหลุดครับผม
เลขหลุดปากของหลวงปู่ บอกว่าตั้งใจจะให้630แต่พลาดเป็น730
อ๋อ เม็ดเดียวเลย
ใช่เม็ดเดียวข้างล่างก็เม็ดเดียวนะคุณโยมนะ
อาจารย์ฝันบอกครับหรือว่าแบบไหน
เลขนี้เป็น เลข ค่อนข้างจะฝันแต่ว่ามันไม่ชัดเจนนะคุณโยมมันคลับคลายคลับคามันลางๆยังไงอ่ะ แต่อาตมาก็ไม่รู้นะก็คือขึ้นอยู่กับ โชควาสนาของโยมเหมือนเมื่อคืนเนี่ยที่อาตมาบอกแล้วว่า ถ้าอยากได้ตังก็ให้ไปรูดเนาะมันก็มาตามนั้นแหละแต่อันนี้ก็คืออาตมาก็
ครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าก็ ขึ้นอยู่กับบุญถ้าเขาหมุนมาถูกก็เป็นบุญของคุณโยมที่ได้เข้ามาชมมาดูเนาะคุณโยมเนาะ
ครับผม
ตามนั้นแหละก็คือ เพราะว่าแนวทางทุกแนวทางเนี่ยก็คือให้เป็นแนวทางอย่าไป คิดว่ามันจะ ถูกอีกหรือยังไงคืออย่าไปเน้นอะไรมากมายอาตมาขอเตือนบางทีก็คือเพราะว่ามันอาจจะหลุดไปเดี๋ยวคุณโยมจะ เสียเงินเสียทองไปเปล่าๆอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ใช่เอาไปก็ใช้สติเล่นอย่างระมัดระวังเพราะว่า ตัวเลขมันไม่แน่นอนเนาะคุณโยม
ครับ ถ้าสองตัวล่างนี้ก็คือตัวถ้าตัวเด็ดๆก็คือ24บ่อาจารย์
ใช่ใช่ตัวเด็ดๆก็คือ24
แต่ว่าให้กลับด้วยเฉย
ใช่ให้กลับด้วยเฉยๆก็คือนั่นแหละ ตามนั้นไปก็ให้เขาตัดบนนะตัดบนด้วยตัดเล่นนะคือตัดเล่นด้วย ให้ตัดเล่นแล้วก็กลับตัวด้วยเลขมันไม่เยอะหรอกมีแค่นี้เองสำหรับคนที่งบน้อยเนาะ
ครับ
สำหรับคนที่งบน้อย แต่อาตมามั่นใจเหลือเกินว่า
หืม
หกนี่ยังติดอยู่บนนะคุณโยมนะ
หกติดบน
ไม่ไปหรอก ใช่ใช่
โอ้
มันยังอยู่ข้างบนนะคุณโยม อันนี้คือความมั่นใจส่วนตัวนะกับสำหรับ ญาติโยมอย่างบางคนก็อาจจะคิดว่าโอ้ไม่น่าอยู่อะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ให้เป็นแนวทางไป
ก็นานาจิตตัง
ชอบนานาจิตตังอย่างนี้เนาะ
ให้ตัดด้วยเนาะอาจารย์เนาะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่กลับด้วย แล้วก็กลับไปด้วยเพราะว่า ป้องกันไว้ถ้ามันออกตัวกลับมาคุณญาติคุณโยมจะไม่ได้ตังค์
<laughs> อืม
แต่ตอนนี้ก็ รัฐบาลลาวเมื่อคืนก็ พอใช้ได้เนาะคุณญาติคุณโยมคือถ้ามันมา52นี่ก็คงจะ
สำหรับ โอ้ย
ถูกทางช่องเนาะเพราะว่ามันขยับไปแต้มหนึ่ง
เฮ เฮเลยล่ะครับเฮลั่น
เป็น 53 552 ก็คงจะได้เฮกันเยอะกว่านี้เนาะ แต่อาตมาก็บอกแล้วว่าเป็นแค่แนวทาง อาตมาไม่รับประกันเด้อ
<laughs>
ถ้าอยากได้เลข อยากได้เงินก็ให้รูดไปก็ตามนั้นน่ะ โยม ให้อันนี้หน่อย ก็คืออาตมาก็ไม่มีอะไรจะฝากแนวทางไปเยอะหรอก สำหรับหวยลาวพัฒนาก็อาจจะรอช่วงเย็นๆ กว่านี้หน่อยก็ได้เนาะ
ครับผม ได้ครับผม ให้
ให้อาตมาดูทิศทางของมันซะก่อน
ไม่เป็นไร
งั้นก็แค่นี้ก็อาตมาก็ขอจบแค่นี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ขอให้คุณโยมท่านจงโชคดีนะ
ครับผม
จงโชคดีกับหวยรัฐบาลไทยพรุ่งนี้ เจริญพร
สาธุครับผม เอาพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเอาพี่น้องเนาะ ให้มาแล้วละเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง ชุดคลิปนี้เป็นรัฐบาลไทย เพราะว่าลาวยังบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเนาะ จะแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่ง ใครอยากทำบุญกับปู่เนาะ ปู่เพิ่นให้มาว่าหั่นพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มันบ่สามารถจะลงได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหมายเลขบัญชีเนาะ ก็ติดต่อทีมงานเข้ามาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อย่าว่ากันเนาะ เพราะว่าติดต่อทีมงานอยากร่วมบุญก็ติดต่อมา อยากเนาะ กับทีมงานมหาเฮง และมหาเฮงจะส่งต่อให้ เพราะว่าจะให้แอดมินลงช่อง มันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ตามนั้นครับผมเนาะ เพื่อได้โชคได้หมาน สำหรับรัฐบาลไทยก็ยิ่งชัดเจนนะพี่น้องเนาะ หรือว่าบ่ชัดเจนก็ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม ฟังอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง ก็คือ ให้วิ่ง 6 ครับ คนถามหลายพี่น้องโทรมาหาแอดมิน วิ่งตัวไหน เรียกวิ่งตัวเดียว ขอเน้นๆ หน่อย ให้วิ่ง 6 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวครับ วิ่ง 6 เพิ่นให้ทำนี่ล่ะพี่น้อง ให้ 6 แล้วก็บ่มีหยังหลาย ให้ซุงวด ให้มากับทางช่องมาสามงวดแล้ว สำหรับรัฐบาลไทย 21 ก็ออกเต็มๆ เลยเนาะ งวดล่าสุดก็ให้ไว้ก็ไปออกลาวพี่น้อง รัฐบาลไทยเนาะ เพิ่นว่ามั่นใจอยู่ ค่อนข้างจะมั่นใจสำหรับเลขวิ่งพี่น้อง สายวิ่งอย่าพลาดเด็ดขาดครับ เนาะ วิ่ง 6 เม็ดเดียว ไผอยากวิ่ง ไผอยากแล่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จับคู่ให้บนเม็ดเดียว 630 อย่าลืมตัดกลับด้วย ตัดแล้วก็กลับพี่น้อง ก็มีกะ 63 60 30 ไปสั่นตัว ไปกลับ ติด 6 ครับผม แต่ว่าหลุดปากมา 730 ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เอา กันไว้จักหน่อยก็ได้เด้อ หลักร้อย แต่ว่าหลัก 10 กับหลักหน่วยนี่ตรงๆ เลย เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปู่ขุขันธ์ครับผม ล่าง 24 ครับ ตัวเน้นคือ 24 เนาะ อันนี้ก็กลับพร้อม 24 42 จังซี่ล่ะพี่น้อง กลับด้วย แต่ว่ากันบนกันล่างไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องอย่าประมาทครับผม ใครที่ติดตามเนาะ อย่าประมาทครับ เอา สำหรับปู่ขุขันธ์รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมแคปหน้าจอครับ ให้มาจังซี่ล่ะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทาง เอา ตามนั้นครับผม โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ